สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากแคนาดานะคะ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังอีกแล้วค่ะ คือต่อเนื่องจากที่ว่ายุรีได้กลับเมืองไทยครั้งแรก ตั้งแต่อยู่แคนาดามาหกปีกว่ากับเจ็ดปีนะคะ แล้วก็สามีก็เป็นครั้งแรกของเขาที่ได้ไปเยี่ยมครอบครัวของเรานะคะ ทีนี้นะคะจะมาแชร์ประสบการณ์ เมื่อไปถึงเมืองไทยวันแรกเกิดอะไรขึ้น ทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ คือบินจากแคนาดาเนี่ยนะคะ วันที่ยี่สิบห้าเนาะ ตอนเย็นวันคริสต์มาสนั่นแหละค่ะ เราก็ไปถึงไปถึงเมืองไทย วันที่ยี่สิบเจ็ดตอนเช้า รู้สึกตั้งแต่หกโมงเครื่องถึงเครื่องถึงถึงสุวรรณภูมิหกโมงกว่า ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ลูกลูกชายกับสามีเพื่อนไปรับ ทีนี้พอไปรับปุ๊บเนี่ย ไปถึงอันนี้เล่าละเอียดเลยนะคะ วันแรกวันที่ยี่สิบเจ็ดพอไปถึงปุ๊บเนี่ยก็หิวอะเนาะก็เลยเพื่อนกับลูกชายก็เลยพาไปกินอาหารเช้าก็คือเลยกินก๋วยจั๊บนะคะ แถวดอนเมือง แล้วก็สามีกินข้าวผัดนะคะข้าวผัดกุ้งโอ้อร่อยนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้กินก๋วยจั๊บนานแล้วอะหกเจ็ดปีเนาะทีนี้หลังจากนั้นเราก็จะไปเข้าที่พัก แต่ทีนี้ที่พักเนี่ยยังเช็คอินไม่ได้ เพราะว่าเราถึงเช้าเขาให้เช็คอินตั้งแต่บ่ายสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยไป <coughs> ไปที่ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับโรงแรม เพราะว่ายุรีจะพักที่โรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็เลยไปไปที่ห้างนั้นก่อนนะคะก่อนที่จะก่อนหาอะไรทำก่อนที่จะก่อนที่จะเข้าโรงแรมนะคะทำไมไม่พาสามีไปเที่ยวบ้านหรือไปบ้าน คืออ่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเราก็ไปบ้านก็ได้แต่ที่บ้านเนี่ยอยู่กรุงเทพเป็นบ้านพี่สาว บ้านตัวเองก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้ว ก็เลยไม่อยากมันรกไม่อยากให้ไป แล้วก็บ้านพี่สาวก็ก็ก็อยู่ในกรุงเทพอยู่สะพานใหม่นะคะ แล้วก็บ้านแม่อยู่เพชรบูรณ์อะไรเงี้ยพี่ชายอยู่เพชรบูรณ์พี่อีกคนนึงอยู่อุตรดิตถ์เงี้ยแล้วญาติแต่ละคนก็อยู่ต่างจังหวัด แต่เรานัดกันอยู่แล้วว่าจะมาเจอกันมากินเลี้ยงกันพบปะครอบครัวในวันที่สามสิบนะนะคะก็ก็อยากให้สามีเป็นอิสระ เพราะว่าเวลาเขาพาเราไปเยี่ยมแม่เขาที่อีกเมืองนึงเนี่ยเขาก็ไม่เคยพักบ้านญาติบ้านพี่บ้านน้องเขาเลย ก็บอกว่าเขาพักโรงแรมตลอด บอกว่าไม่อยากรบกวน มันเป็นอิสระสำหรับตัวเราด้วย เออ ก็จริงนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปรบกวนอ่าพวกญาติพี่น้องอะไรเงี้ย เราก็เลยพักโรงแรมนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าเช็คอินโรงแรมเนี่ยนะคะมันยังไม่ถึงเวลา ก็เลยไปห้าง ไปห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอะค่ะก็ไปนวดก่อนสองคนกับสามีนะคะไปนวดก่อนสองชั่วโมงนวดแผนไทยอะค่ะเพราะว่านั่งนั่งนั่งเครื่องบินนานมากสิบหกชั่วโมงนะคะก็คือเมื่อยอะก็เลยไปนั่งไปนวดก่อนหลังจากนวดเสร็จ เราก็กะว่า เราจะไป แลกเงิน exchange money นะคะในห้างนั่นแหละ ทีนี้ก็พากันเดิน ลูกชายเพื่อนลูกชายเพื่อนสามีเพื่อนแล้วก็ตัวเราเลยห้าหกคน ก็พากันเดินหาที่แลกเงิน เราก็จะหาดูว่าที่ไหนมัน แลกแล้วได้ได้เรทสูงอะไรเงี้ยก็หากันอยู่กันระหว่างระหว่างเดินอยู่ในห้างอ่ะ ทีนี้ ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา มันจะมีแบบเหมือนเหมือนอลูมิเนียมที่ที่ที่ห้างอ่ะเขาเขาเป็นแบบเอาไว้วางของวางอะไรเป็นทางเดินอ่ะทีนี้มันมันไม่ได้มันไม่ได้แบบ safe อ่ะมันไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรวะมันมันเหมือนเพเยอขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเป็นเป็นโผล่มาจากพื้นนิดนึงอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีของไม่มีอะไรตั้ง นะคะก็เดินไป ไอ้เราก็เดินข้างหน้าสามีก็เดินข้างหลังแล้วลูกชายกับเพื่อนลูกชายก็เดินข้างหลังทีนี้สามีเขาก็สะดุดล้มแล้วตัวเขาใหญ่เนาะเขาก็สะดุดล้มล้มไปทั้งตัวดังมาก เออเราก็ใจหายบอกตายแล้วเป็นอะไรหรือเปล่า เออพอลุกขึ้นมาปุ๊บก็คือมือ มือตรงเนี้ยมันมันมันบาดที่อลูมิเนียมที่เขาเขาทำเป็นเป็นมุมไว้อย่างเงี้ยนะคะเป็นมุมไว้อย่างเงี้ยบาดไปที่มือ ก็คือเลือดออกเยอะมาก แล้วก็หัวเข่า แต่ทีนี้ไม่รู้ร่างกายก็จะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ตอนนั้นเราตกใจทีนี้เลือดออกมากทีนี้คือสามีเพื่อนเนี่ยเขาก็เป็นเร็วมากเขารีบไปเรียกรปภของห้าง ว่า ช่วยหาอ่า เจ้าหน้าที่พยาบาลของห้างมามาดูแลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็วอเรียกอะไรต่ออะไรเจ้าหน้าที่อะไรต่ออะไรเขาก็มาทีเนี้ยก็มา รปภก็ไปเรียกเจ้าหน้าที่ไอ้ ที่ว่าเป็นพยาบาลของห้างอ่ะเขาก็มาสองคนเขาก็มาดู มาเช็ดแผลมาอะไรต่ออะไรให้ที่นี่ ก็พาไปนะคะไปห้องไปห้องพยาบาลของห้างเขาไปเช็คดูแล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหมันเยอะ มันไม่สามารถที่จะดูแลอะไรอะไรได้ก็ ก็ก็เลย ให้ไปโรงพยาบาลเนี่ยนะคะให้ไปโรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลบางประกอบเขา ฟิวเจอร์พาร์คเขาลิงก์กับโรงพยาบาลบางประกอบเนาะก็ก็ไป <laughs> คนมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เจ้าหน้าที่ของห้างมาเต็มเลยทีนี้ก็ไป รถแล้วเขาไปสื่อโรงโรงพยาบาลบางประกอบให้เอารถ ambulance มาแล้ว ทีนี้สามีเขาเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบให้ใคร take care มากอยู่แล้วพอรถ ambulance มารับเอาทั้งเปลเอาทั้งอะไรต่ออะไรมาก็คือให้เขานั่งเขาไม่นั่งเขาบอกเขาเดินเขาขอเดินเขาไม่นั่งทีนี้ไปโรงพยาบาลบางประกอบ ก็เย็บนะคะเย็บแผลทั้งหมดสิบเอ็ดเข็ม ดูสิไปครั้งแรกประเทศไทยไปเยี่ยมครอบครัวภรรยา เกิดอุบัติเหตุ เย็บนะคะจ่ายไปเจ็ด เจ็ดพันเก้ากับคือตีไปเลย แปดพันอ่ะ ทีนี้จ่ายค่ารักษาไป แปดพัน แกก็ใช้บัตรรูดเนาะทีนี้ก็พยายามที่จะโทรหาประกันที่แคนาดา เพื่อจะมาเบิกที่แคนาดาแต่ทีนี้ ก็ติดต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยทีนี้พอพอหลังจากนั้นมา เราก็ เราก็ไปเข้าเราก็เช็คอินเข้าโรงแรมนะคะ หลังจากนั้นก็ เข้าห้องเข้าห้องอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็โรงแรมเขาเอ่อที่ห้างฟิวเจอร์พาร์คเขาก็โทรมาเขาบอกว่าเป็นยังไงบ้างเจ้าหน้าที่เขาก็โทรมาเนาะเป็นยังไงบ้างคะคุณคุณผู้ชายอยู่ยังไงแบบไหนเขาบอกว่าเราก็เย็บมาแล้วสิบเอ็ดเข็มที่โรงโรงพยาบาลแล้วก็มีค่าใช้จ่ายอย่างนี้อย่างนี้เขาก็บอกว่าเออเราขอก็ค่าใช้จ่ายให้นะประมาณนี้ หรือจะให้ขอให้ส่งกระเช้ามาเราบอกว่ากระเช้ามาทำไม เราไม่ได้ เราไม่ได้มาอยู่ที่นี่เรามาเราแค่มาเยี่ยมครอบครัวแล้วมาเที่ยวสองอาทิตย์แค่นั้นเอง เราก็บอกว่าไม่งั้นให้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายแล้วกัน แปดพัน อืมเขาก็เขาก็เลยบอกว่าเอางั้นขอเอกสารเอกสารอะไรต่างๆไปส่งใบเสร็จอะไรเงี้ยเขาก็จะมารับใบเสร็จไปแล้วก็เอาเอาค่าใช้จ่ายให้เราอะไรอย่างเงี้ยคืนให้เราเพราะเขารับผิดชอบห้างอะไรเงี้ยคือ มันก็ถือว่าถือว่ารวดเร็วแต่แต่แต่สำหรับเคสอื่นเราก็ไม่รู้แต่อันนี้ หรือว่าเขาเห็นเราเป็นต่างชาติก็ไม่รู้เห็นสามีเป็นต่างชาติก็ไม่รู้นะ เขาก็เลยจัดการอย่างรวดเร็วมากเสร็จแล้วภายในไม่กี่วัน ระหว่างที่เราอยู่ประมาณ สี่ห้า วันมั้งก่อนจะไปภูเก็ตเพราะอยู่อยู่กรุงเทพแบบสี่ สี่ห้าวันก่อนจะไปภูเก็ต เขาก็ เขาก็ส่ง ส่งเงินเข้ามา มาให้เราที่ค่าใช้จ่ายที่เราไปเย็บแผลค่ะเอามาให้ แปดพัน เออก็ถือว่าเร็วดีอ่ะรับผิดชอบ นะหลังจากนั้นวันนั้นก็คือวันวันที่วุ่นวายมากสามีบอกว่า stupid day ก็คือวันแรก มาเมืองไทยเกิดเรื่อง accident เลยอ่ะเสร็จปุ๊บ ทีนี้เราก็ไปทานข้าว นะคะตอนเย็น คือกับผู้ปกครองเขาเลี้ยงผู้ปกครองคนนี้ ก็คือเป็นผู้ปกครองของเด็กนักเรียนที่เราเคย เราตอนเราอยู่เมืองไทยอ่ะ เราเราเป็นครู เราเคยรับส่งเด็กคนนี้พ่อแม่เขาก็ ติดต่อเราตลอดตั้งแต่อยู่แคนาดาเรานัดกันตั้งแต่แคนาดาแล้ว ไม่ไปก็ไม่ได้เราก็นัดแล้วว่าเออถ้ามาถึงนะก็จะพาไปเลี้ยงข้าวอะไรเงี้ยเขาก็พาไปเลี้ยงข้าวร้านอาหารแถวแถวจังหวัดนนท์น่ะ ชื่อร้านอ่า จะขึ้น ชื่อให้ดูนะคะ เขาก็พาไปเลี้ยงข้าวตอนเย็นนะคะ ประมาณสัก อยู่ริมน้ำบรรยากาศดี อาหารอร่อย ผู้ปกครองเขาก็เอาของมาฝากเราก็เอาช็อกโกแลตเอาอะไรต่ออะไรไปฝากเขา นิดๆหน่อยๆแล้วก็ทานข้าวกัน เขาก็ เราจะจ่ายเขาก็ไม่ยอมก็เลยขอบคุณมาก นี่คือ ประสบการณ์ที่ไปเมืองไทยวันแรก เกิดความวุ่นวาย เกิดอุบัติเหตุกับสามี อะไรยังไงบ้างนะคะ วันวันแรก ของการไปถึงเมืองไทยของสามี แล้วก็ของวิลีที่ไม่ได้กลับเมืองไทยอยู่หก เจ็ดปีนะคะ ก็เลยมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวประสบการณ์วันต่อไปเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไง ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามช่องเล็กๆของวิลีขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ